ถือว่าผ่านมาแล้วครบหนึ่งปีนะคะสำหรับภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะบทเรียนจากในอดีตก็ทำให้ชาวจังหวัดเชียงรายนั้นได้เรียนรู้ที่จะเตรียมรับมือกับภัยพิบัตินักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะจะพาไปติดตามการอบรมการเตือนภัยน้ำท่วมล่วงหน้าแบบครบวงจรให้กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่เคยประสบภัยค่ะ
เชียงรายเป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหลายครั้ง ซึ่งหลายฝ่ายก็ได้พยายามเตรียมรับมือในรูปแบบต่างๆ หนึ่งในแนวทางสำคัญคือการเสริมทักษะให้กับประชาชน โดยเฉพาะเรื่องการเข้าถึงข้อมูล และการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า โดยมีการจัดอบรมขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
เขาจะต้องสามารถอ่านข้อมูลสารสนเทศที่มีอยู่นะครับจากแบบจำลองทั่วโลกรวมถึงการเก็บข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐของประเทศของเราผมว่าหลายคนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสามารถอ่านได้แล้วก็เข้าใจนะครับผมซึ่งตรงนี้เรามาเติมต่อเติมเต็มในส่วนของกระบวนการต่างๆของส่วนนี้ให้ได้นะครับรวมถึงเขาจะสามารถนำข้อมูลที่เขาได้มามาเปรียบเทียบกับระบบการเตือนภัยละว่าระดับไหนฝนตกที่โจดาตาเท่าไหร่แล้วระดับที่เขาจะต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือเนี่ยเขาจะสามารถสร้างจุด break point ของตัวเองได้ละว่าตรงไหนที่เขาจะต้อง จัดการกับชีวิตอย่างไร
ในการอบรมครั้งนี้ ชาวบ้านได้เรียนรู้การอ่านข้อมูลแบบจำลองสภาพอากาศ เพื่อนำมาวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์น้ำท่วมในชุมชนของตนเองได้อย่างทันท่วงที รวมไปถึงการเติมทักษะในการสื่อสารในภาวะวิกฤต เพื่อให้สามารถแจ้งเตือนภัยให้กับคนในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้อย่างแม่นยำ
มีประโยชน์เนาะแล้วก็มีแนวทางสามารถนำไปบอกประชาชนได้ว่าขณะนี้ เราควรจะเตรียมอย่างพ่อง ข้างหน้าวันสองวันข้างหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรอย่างไว้พ่อง แล้วก็เตรียมบ่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางหรือว่าละอ่อนหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงเราสามารถวางแผนไว้ล่วงหน้าได้เลย
แต่สิ่งสำคัญเนี่ย
ที่เห็นเป็นช่องว่างหลาย ๆ ที่เนี่ยก็คือเรื่องของเกณฑ์ในการเตือนภัย ฉะนั้นลำดับถัดไปในการที่เราควรจะส่งข้อเสนอแนะ เพื่อการเตือนภัยที่มันสอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยก็คือปรับระดับเกณฑ์เตือนภัยของชุมชนที่แท้จริง ก็คือต้องปรับโดยที่ชุมชนเป็นผู้ตกลงเอง อันนี้คือขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ย ปรับแล้วมีเกณฑ์แล้วอะต้องไปสู่ในเรื่องของเกณฑ์ของการเตือนภัยว่าจะแจ้งชุมชนเป็นระดับสีอะไร เตือนว่าอะไร สุดท้ายเนี่ยเพื่อที่จะให้แผนทั้งหมดเนี่ยมาสอดคล้องไปด้วยกันค่ะ มันต้องไปปรับเหมือนกับเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแผนส่วนเสริมของเทศบาลหรือของอำเภอ
นี่จึงเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนำร่องในการรับมือภัยพิบัติอย่างน้ำท่วม ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อย และรุนแรงมากขึ้นในทุกๆปี การเตรียมพร้อมรับมือให้กับประชาชน และหน่วยงานท้องถิ่นจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ เพื่อลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต และสร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน